สวัสดีครับท่านผู้ชม ใครที่เป็นสายเนื้อนะครับ วันนี้เข้ามา อันนี้คือวากิว A4 จากออสเตรเลียนะครับสโจจะมาทำเมนูอร่อยอร่อยถูกปากแบบไทยๆเรานะครับ นี่ครับวากิวชิ้นหนึ่งแบบนี้นะครับ อันนี้ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ 200-300 กรัมนะครับนี่ครับ เตรียมพร้อมแล้วครับดู มีส่วนที่สไลด์เสร็จแล้วก็มีนะครับ ซาโจ้จะเอามา burn นะครับ แล้วมากินอร่อยอร่อยเนื้อดีๆ ราคาแพงๆแบบนี้ เราเอามากินแบบไทยๆเราดิมันจะเป็นยังไง มาดูกันเลยครับ นี่ครับซาโจ้ก็เอาเนื้อวากิว A4 จากประเทศออสเตรเลียนะครับ burn หอมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูเลยนะครับ burn เสร็จแล้ว ซาโจ้จะพากินกับน้ำแจ่วนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ burn สองฝั่งเลยนะครับหอมๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอาชิ้นหนึ่งเกรียมหน่อยก็ได้ชิ้นฝั่งนู้น นั่นแหละชิ้นนั้นเกรียมหน่อยอ่ะชิ้นต่อไป โอเคอ่ะพอแล้วทีนี้พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะสุกโอเคได้แล้วครับ มาแล้วครับน้ำจิ้มแจ่วมาแล้วทีนี้ เห็นกันชัดๆแบบนี้เลยนะครับผู้ชมนี่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เนื้อเราก็ได้ที่แล้วครับ อันนี้แบบสุกมากหน่อยนะครับ อันนี้แบบออกแรเลยเนี่ยท่านผู้ชมนี่ครับ จิ้มกับแจ่วไทยๆเราโอ้โหท่านผู้ชมครับดูเลย นี่ครับ มีแถมให้ฟรีๆที่ไฮโซเท่านั้นนะครับนี่ฮะ สุดยอดมากๆ หอมหอมมาก โอ้ดูครับ ดูดูดู เนี่ย สุดยอดจริงๆ แวะมานะครับ